อิมาเนมะยังพันเตทีปะยุคาเนสปพิิวารานีพิขุสังคัสสโนเชยามาสาธุโนพันเตพิคุสังโฆอิมาเนทีปะยุคาเน สัพพริวารานีปาติคันหาตุอัมหากังอีครัตังหิตายะสุขายะนิพพานายะาเจวะข้าแต่พระสงฆ์ผู้จเจริญข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายซึ่งคู่แห่งเทียนพรรษาพร้อมกับไทยธรรมอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้แก่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับเพื่อประโยชน์เพื่อความสุข แก่ผู้มีพระคุณทั้งหลายมีมารดาบิดาเป็นต้น,น,เ,น,ตนเพื่อประโยชน์และเพื่อความสุขเพื่อการรู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรมคำสอนขององค์ชินวร์สัม,มาสัมพุทธเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย ด้วยเทินเอาอยู่ข้างหน้าองค์ไหนก็โยกขึ้นเดี๋ยวพระสงฆ์ท่านจะแตะยกค้างไว้แล้วพระจันทร์นับพอพระจันทร์นับก็พระสงฆ์ทั้งนั้นก็จะสาธุพร้อมกันยกค้างไว้นะยกคางไว้ถ้าเป็นผู้ชายพระสงฆ์รับกับมือถ้าเป็นสุภาพสตรีก็เอาผ้ารับประเคนหรือเอาชายสังฆาติก็ได้ไม่มีปัญหาโยมยกเข้าไปชิดชิท่านนะ เดี๋ยวพระอาจารย์จะนับพอพระอาจารย์นับแล้วเนี่ยเราทั้งหมดเลยก็เปล่งสาธุกันในบุญพร้อมกันนะหนึ่งสองสามสาธุสาธุสาธุเอาปล่อยมืออาวางที่เดิมเอานั่งพระเพียบนั่งพระเพียบ ก่อนพระสงฆ์จะให้พรพระอาจารย์กอให้คติธรรมสักเล็กน้อยนะนั่งพระเปียสบยสบายสบายรับคติธรรมในวาระถวายเทียนพรรษานิดนึงสักสี่ห้านาทีทำเนียมการถวายเทียนพรรษาก็เพื่อเป็นการแสดงออกเชิงสัญ,ญลักษณ์ว่าเมื่อพัสการมาถึง ชาวบ้านจะอุประถมชาววัดด้วยการถวายผระอาบน้ําฝนด้วยการถวายเทียนพรรษาพระสงฆ์ครั้นได้รับการอุปถัมภ์บำรุงจากชาวบ้านแล้วก็จะตั้งจิตตั้งใจศึกษาพระธรรมคําสอนขององค์ชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้าความสว่างสวัยของดวงเทียนนั้นเป็นสัญ,ญลักษณ์แห่งความรุ่งโรจน์ชดนาของพระพุทธศาสนาก็ได้ เป็นสัญ,ญลักษณ์แห่งความรุ่งโรจน์โชตนาของพระธรรมที่ถูกจุดขึ้นมาในใจของชาวพุทธก็ได้หรือจะมองว่าเป็นสัญ,ญลักษณ์การอุปถัมภ์บำรุงซึ่งกันและการของชาวบ้านและชาววัดก็ได้แต่สวยพราะมเมวัดดัดนิสายบ้านช่วยวัดวัดช่วยบ้านผลัดกันไปถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทางเห็นไหมคือพระสงฆ์ตั้งใจศึกษาพระธรรมวินัยตลอดพรรษา ชาวบ้านก็อุปถัมภ์บำรุงด้วยปัจจัยสี่ให้เต็มที่เลยพุทธองค์ตรัสเอาไว้ว่าชาวบ้านกับชาววัดนั้นต้องพึ่งพาใส่กันชาวบ้านนะอุปถัมภ์พระสงค์ด้วยปัจจัยสี่ชาววัดคือประสงค์อุปถัมภ์ชาวบ้านด้วยธรรมะพูดอย่างหนึ่งว่าชาวบ้านถวายอามิสถานคือถวายวัตถุปัจจัยทายธรรมมีปัจจัยสี่เป็นต้นแล้วชาว,ชาววัดก็ให้ธรรมทาน พูดเป็นกวีว่าบ้านอวยทานวัดอวยธรรมนี่คือความสัมพันธ์ที่ถูกต้องนะบ้านอวยทานก็คือชาวบ้านเนี่ยให้ทานถาวายปัจจัยสีต่างๆนา,นานาให้พระสงค์น่ยอยู่ยังไม่ขัดสนท่านจะได้มีขวัญมีกําลังใจศึกษาพระธรรมวินยัยอยู่เป็นร่วมโพร,ร่วมรายเป็นเสาหลักทางจริยธรรมค้ำบ้านค้ำเมืองค้ำสังคม ถ้าพระสงฆ์ไม่ได้รับการอุปถัมภ์บำรุงเดี๋ยวท่านก็ไม่มีขวัญไม่มีกำลังใจเดี๋ยวท่านก็ลาสิขากันไปวัดทั้งหลายก็จะมีแต่วัดร้างเหมือนนักปราชญ์ท่านหนึ่งท่านบอกว่าทุกวันนี้แนวโน้มในสังคมไทยมีพระอารามหลวงเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันพระอารามหลวงน่ยความหมายตามตัวอักษรคืออารามหรือวัดที่ในหลวงอุปถัมภ์บำรุงหรือสร้างถวายนะ แต่นักปราชญ์ท่านนี้พูดไม่ได้หมายถึงว่าวัดที่ในหลวงสร้างถวายท่านหมายถึงวัดที่มันมีแต่หลวงตามันไม่มีพระหนุ่มเนนน้อยที่จะเป็นขวัญที่จะเป็นกําลังใจที่จะเป็นนักปราชญ์ราชบัณฑิตมาสืบพระศาสนาฉะนั้นถ้าเราไม่พากันอุปถัมภ์บำรุงพระสงฆ์องค์สาม,มเณรให้เข้มแข็งนะพระหนุ่มเนนน้อยอยู่กันอย่างฝืดเครืองท่านก็รู้สึกว่าอ,อยู่ไปก็ไม่มีขวัญไม่มีกำลังใจไม่ยัลวละ โอโ้สร้างวิหารไว้อย่างสวยงามเลยสุดท้ายเป็นวัดร้างกำแพงก็ทำไว้อย่างสวยงามวิหารก็ทำไว้อย่างสวยงามภาพประธานก็สวยงามใช้เงินไปทั้งหลายสิบล้านแต่สุดท้ายไม่มีพระหนุ่มแน่นน้อยมารักษาพระศาสนานี่ก็จะทำให้การพระศาสนาของเราแย่ลงแย่ลงแย่ลงแต่วัดวาอารามไหนชาวพุทธเราเข้มแข็งอุปถัมภ์บำรุงด้วยปัจจัยทยธรรมอย่างเต็มที่ แมพระรนมแนนน้อยเห็นแล้วโอ้โห,โโหชาวบ้านดูแลเราขนาดนี้เราจะไม่ขี้เกียจไม่ได้นะเนี่ยมันต้องทําวัดมันต้องสวดมนต์มันต้องเทศมันต้องสอนมันต้องฝึกวิปัสสนากรรมฐานให้สมกับที่ชาวบ้านเขาบํารุงเห็นไหมถ้าชาวบ้านตั้งใจบํารุงชาววัดก็จะตั้งใจฝึกหัดปฏิบัติธรรมมันก็จะกลายเป็นความเข้มแข็งของทางบ้านและวัดบ้านและวัดต้องพึ่งพากันแบบนี้ท่านจึงเรียกว่าเป็นระบบ อัญโยนยะนิสิตาอัญโยนยะนิสิตาแปลว่าต่างฝ่ายต่างพึ่งพาอาศัยกันนะอัญโยนยะมาจากคำว่าอัญยะบวกอัญยะอัญยะสองครั้งเป็นอัญโยนยะบวกนิสิตาแปลว่าพึ่งพาอาศัยอ d e p e พ d on มันขึ้นต่อกันและกันฉะนั้นบ้านกับวัดนี้แยกไม่ได้แยกเมื่อไหร่บาลัยเมื่อนั้นนะเหมือนนักปราชญ์ท่านบอกไงวัดเจดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดในสย้ยใวัดช่วยบ้านบ้านช่วยวัดหัดกันไปถ้าขัดกันก็บันเลทั้งสองทางแต่ถ้าเสริมกันก็ขึ้นสวรรค์ทั้งสองทางคําว่าสวรรค์ก็คือมีแต่ความร่มเย็นแล้วก็เป็นสุขฉะนั้นทําไมเราจึงถวายเทียนพรรษาประการหนึ่งเป็นการอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนาประการหนึ่งเป็นการแสดงออกเชิงสัญ,ญลักษณ์ว่าชาวพุทธไม่ทิ้ง พระศาสนาไม่ทิ้งพระสงฆ์องค์สามเณรในประการหนึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความสว่างสวัยแห่งพระธรรมที่เกิดจากการที่พระหนุ่มเนนน้อยตั้งจิตตั้งใจจุดเทียนที่โยมถวายเนี่ยส่องสว่างแล้วก็เปิดพระคัมภีร์พระไตรปิฎกออกมาอ่านสว่างภายนอกด้วยแสงไฟเพื่อที่จะสะว่างภายในด้วยแสงธรรมเห็นไหมโยมถวายเทียนนะ พอจุดเทียนแล้วสว่างภายนอกด้วยแสงไฟแต่ต้องสว่างข้างในด้วยแสงธรรมคือพระนมเนนน้อยต้องเอาเทียนที่โยมถวายนี่ไปจุดก่อนแล้วเปิดคัมภีร์พระตรปพิฎกออกศึกษาหาความรู้ถ้าได้อย่างนี้ก็สว่างนอกด้วยแสงไฟแลือสว่างในด้วยแสงธรรมดังนั้นเวลาที่เราถวายเทียนเทียนจริงไม่ได้มีความหมายตื้นๆว่าเป็นวัตถุไทยธรรมชนิดหนึ่งที่พุทธบริษัทน้อมถวายแต่แท้ที่จริงเทียนหมายถึงการอุปถัมภ์บำรุงของพี่น้องเราชาวพุทธ เทียนหมายถึงการให้ขวัญให้กำลังใจแก่พระสงฆ์องค์สามเณรให้มีขวัญมีกำลังใจสื่อพระศาสนาเพียนหมายถึงความสว่างสวัยของพระธรรมวินัยที่เกิดขึ้นมาในจิตในใจของพระภิกษุสามเณรที่ตั้งใจฝึกหัดปฏิบัติธรรมในช่วงข้อบรรษาสามเดือนถ้าเราทำได้อย่างนี้วัดวางอารามเจริญธรรมะในใจยิดยมเจริญการพระศาสนาเจริญ หละเมื่อพระธรรมนี่มีความเจริญรุ่งเรืองโลกก็มีความสงบสุขเพราะอะไรเพราะว่าตราบใดยังมีทมคำโลกตราบนั้นโลกนี้ก็จะมีแต่ความร่มเย็ยเป็นสุขแต่เมื่อ,อไรไม่มีทมคำโลกตราบนั้นโลกจะเข้าสู่กาลียยุคดังนั้นโบราณท่านรู้ว่าการอุปถัมภ์บำรุงพระหน่มสามเณรน,น้อยและวัดบารามสําคัญอย่างไรก็จึงคิดคนพิธีถวายเทียนพรรษาขึ้นมาก็บัดน,นี้เราทั้งหลายได้น้อมถวาย ปัจ,จัยไทยธรรมแล้วนะลูกนะก่อนที่จะรับพรขยับไปใกล้ๆเทียนนิดหนึ่งเอามือแตะที่ลำเทียนนิดหนึ่งหลวงพ่อหลวงพี่หลวงน้องทั้งหลายท่านก็แตะด้วยนะแตะด้วยเพราะว่าเทียนเนี่ยร้อยเก้าต้นในโอ้ญาติโยมทั่วประเทศเลยร่วมถวายมาที่ไร่เชนตะวันนะลูกโยมทั่วประเทศเลยที่ได้ร่วมบริจาคร่วมทําบุญร่วมออนปัจใจไทยธรรมผ่านช่องทางไลฟ์ของเราเนี่ยมีเข้ามาทุกวันทุกวันทุกวัน ฉะนั้นมันก็จึงไม่ใช่แค่ไร่เฉินตะวันถวายแต่โยมทั่วประเทศน้อมถวายเดี๋ยวกล้องแผนไปเน็ตหนึ่งกล้องแผนให้เห็นเน็ตหนึ่งพอพระอาจารย์น้ำหนึ่งถึงสามนิมนต์พระสงฆ์ทั้งหมดเปล่งสาธุกการพร้อมกันสามครั้งนะครับแต่ที่เทียนนะทั้งพระทั้งโยมนะกล้องแผนไปให้เห็นหน่อยว่าเราถวายแทนญาติโยมที่ร่วมบริจาคเทียนมาจากทั่วประเทศนะกล้องแผนให้เห็นภาพรวมไม่งั้นก็เดินมาใกล้ๆก,ก็ได้หรอกนะ,ะเดินมาที่พี่บวยก่อนมาใกล้ๆนะพี่บวยเนี่ยนี่ เป็นตัวอย่างดาราของไทยนะโดยล้วก็ให้ได้แล้วก็แบ่งปันในบริจาคปีละหลายสิบล้านนะพี่บอยกับรายการของพี่บอยเนี่สารพันมูเนาะบ,ยนะบอยเนาะตั้งใจนะนะ้ำหนถึงสามนิมนต์พระสงฆ์ทั้งนั้นเปล่งสาธุการสามครั้งนะครับหนึ่งสองสามสาธุสาธุสาธุเอาละโยมถอยออกมา ตั้งใจเมน้ำากวดน้ำไม่เมน้ำากวดใจนะตั้งจิตตั้งใจขอ,อนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคณะตำบลน,นำอนุโมทนานินมนต์ครับภะวะวริวะหะพุราปริปุเรนติสากลังเทวะเบวะยิตโตฤณังเปตนงอุปกะปัจฉิ ทีตังไปทิ่ตังรวมังทิปความนิวาสมิสตว์สัพเพปเรนโดตั้งกปัจันโตปนารโตยะามมนิชติระโตยะามนะเทเบโยวิวาจันโตสัพ สาธุสาธุสัธหน่พอนอมหมเอาละพิธีถวายเทียนพันษาแก่คณะสงฆ์ในตำบลห้วยศักเป็นอันเสร็จพิธีอ่ะญาติโยมทั้าาทงหลายหันหน้ามากราบลาพระอ่ะคูกเข่าขึ้นคูกเข่าขึ้น <c oughs> หันหน้ามาทางพระอาจารย์ อันนั้นมาทางนี้ทางนี้อัญเชลีวันทาอภิวาทกราบลงไปเออัญเชลีวันทาอภิวาทกราบอัญเชลีวันทาอภิวาท